สวัสดีครับ ผู้มีเกียรติทุกท่าน ทุกวันที่ 18 มกราคมของทุกปีนะครับ จะเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อวันที่ 18 มกราคม ปี 2510 เป็นวันที่สภาของวิทยาลัยวิชาการศึกษา ได้มีมติให้จัดตั้งวิทยาลัยวิชาการศึกษาขึ้นนะครับ และคณะวิชาที่เกิดขึ้นในครั้งแรกของวิทยาลัยวิชาการศึกษาก็คือคณะศึกษาศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์จึงถือว่าวันที่ 18 มกราคมของทุกปี เป็นวันก่อตั้งคณะศึกษาศาสตร์นะครับ เราถือว่าเป็นวันศึกษาศาสตร์ และเราก็ใช้วันที่ 18 มกราคมของทุกปีจัดงานวันศึกษาศาสตร์ เพื่อรำลึกถึงผู้ที่ก่อตั้งผู้ที่มีพระคุณต่อการเติบโตของคณะศึกษาศาสตร์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน จนถึงทุกวันนี้ 54 ปีผ่านมา คณะศึกษาศาสตร์ของเราได้สร้างบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต ที่ไปขับเคลื่อนการศึกษา ขับเคลื่อนการเรียนรู้ของประชาชนในประเทศ เป็นที่ยอมรับของสังคมโดยทั่วไปนะครับ ในปีนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่ามีสภาวะของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้กิจกรรมต่างๆของประเทศรวมถึงของมหาวิทยาลัยนเรศวร และของคณะศึกษาศาสตร์ ได้มีการคลาดเคลื่อนไปจากกำหนดการที่เคยกำหนดไว้ รวมถึงกิจกรรมวันศึกษาศาสตร์ในวันที่ 18 มกราคม 2564 ด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามศึกษาศาสตร์ให้ความสำคัญกับวันศึกษาศาสตร์ เราเพียงแต่เลื่อนกิจกรรมวันศึกษาศาสตร์ออกไปเพื่อที่จะหาโอกาสในการจัดกิจกรรมวันศึกษาศาสตร์ เพื่อให้ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ครูบาอาจารย์ทั้งในอดีตและปัจจุบันเนี่ยได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ความสำคัญต่อกันนะครับเรารอกิจกรรมนี้มาจนกระทั่งถึงเดือนกรกฎาคม ซึ่งเราเห็นว่าสภาวะการของการแพร่ระบาดโควิดก็ยังไม่ดีขึ้น เราจึงตัดสินใจประชุมแล้วก็วางแผนกันว่าวันศึกษาศาสตร์ในปีนี้เนี่ยเราจะจัดกิจกรรมในวันที่ 14 สิงหาคม 2564 ซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ยจะปรับรูปแบบจากการที่เราได้เคยพบปะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน กลายเป็นการพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระบบออนไลน์ ซึ่งคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร ก็มีความพร้อมในเรื่องของเทคโนโลยีและบุคลากรที่จะสามารถจัดกิจกรรมต่างๆในรูปแบบออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นที่แน่นอนแล้วว่ากิจกรรมวันศึกษาศาสตร์สำหรับ ปีพ.ศ. 2564 ในปีนี้จะจัดขึ้นที่คณะศึกษาศาสตร์ในรูปแบบของออนไลน์ ในวันที่ 14 สิงหาคม 2564 และในกิจกรรมต่างๆก็ยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆรวมถึงมีการมอบโล่รางวัลต่างๆให้กับศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน คณาจารย์ทั้งในอดีตและในปัจจุบันนะครับที่มีผลงานที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่ประจักษ์แก่สังคม เหมือนทุกๆปีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตใช้โอกาสนี้ กราบเรียนให้กับทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบว่าวันศึกษาศาสตร์ของเรา ในปี 2564 นี้ก็ยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่ารูปแบบกิจกรรมของเราก็จะปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบของออนไลน์แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆมากมายนะครับ สุดท้ายผมต้องขอกราบขอบพระคุณ ทีมงานของคณะศึกษาศาสตร์ทุกท่านที่มีส่วนนะครับในการทำให้กิจกรรมวันศึกษาศาสตร์ของปี 2564 นี้ยังสามารถดำเนินการได้แม้จะปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นลักษณะของออนไลน์ก็ตามนะครับแต่เราก็ยังมีโอกาสได้พบปะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนทัศนะต่างๆผ่านระบบออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพของเราและขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันศึกษาศาสตร์เหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการทำให้กิจกรรมวันนี้ประสบความสำเร็จด้วยครับขอบพระคุณมากครับ